สุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ครับ วันนี้เขา เรียบร้อยครับพี่น้องขึ้นปุ๋ยเรียบร้อย ปุ๋ย นกปากห่าง ไม่ได้โม้ครับไม่ได้โม้ <laughs> ไม่ได้โม้แล้วพี่น้อง <laughs> สมหลักสมหลักคำสิงครับ <laughs> ตอนนี้เขาอยู่ปั๊มบางจาก อ่าสระบุรีครับมุ่งหน้าที่ไปแก้งคอยครับ อ่า ปั๊มบางจากครับ ออกจากเลี่ยงเมืองสระบุรีมาหน่อยหนึ่งครับอ่า ปั๊มประจำผมจอดอาบน้ำเนาะ อ่ะมื้อนี้สิพามาเช็ครถ พี่น้องเช็ครถก่อนขึ้นเขา โอ้ย อุ้ย เหล็กอันนี้ข่อยก็ แน่นเด้อ เออเออเออ เป็นแม่เหล็กดูดครับ เช็คยางครับยางกะ เรื่อยๆครับ เออดังดีดังดีดังดี ดังดีเลย ได้อีกหลายครับหาเงินได้อีกเป็นแสนครับนี่ นี่โอ้ เอาเอายางมาติดไว้ก่อนเดี๋ยวผม หลังจากมือเขาก็จะยังกับเต็มเลยทั้งกวดนมกวดน้ำมันหินเต็มอยู่พี่น้องหินเต็มอย่าง คู่นี้คู่นี้อีกโดนครับคู่นี้อีกโดน คู่นี้อีกนาน ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล เด้อพี่น้อง อ่า นี่ครับ คติประจำใจครับเออ หำเล็กแซงได้หำใหญ่ห้ามแซงครับผู้ใดคิดว่าเจ้าของใหญ่ก็อย่าแซงนะพี่น้องเห็นหรอ <laughs> เออ แล้วครับ เนี่ยครับตัวแสบดีเซลดิของแท้ <laughs> กล้องเซ็กของโอ้ อันนี้รถเขาเจ้าไม่ไหมเลยพี่น้อง เออวันโว อย่างงามเลยสี่ร้อยสี่สิบแรงนี่ ในฝันเลยพี่น้องขับสบายดีผมเคยขับแล้วครับรุ่นนี้ โอ้ยซ้ำกันล่ะครับรถไฟฟ้าเลย <laughs> โอ้ไม่ไหมรถไม่ไหมเลยพี่น้อง น่าจะบ่เกินสองสามเที่ยวรับงาน ยังอย่างยังเต็มเปี้ยอยู่เลย เอามาของเขาต่อครับ ยางเขาก็ตามสภาพเนี่ยพี่น้อง <laughs> ตัวล็อกลูกเป็นยังไงคอเป็นยังไงวงเดือนเป็นยังไงเช็คประมาณนี้ครับ ช่วงล่าง อ่าเป็นไงพี่น้องคุ้มผ้าใบตึงเปี้ย อ่าตัวเมียก็ตึงเปี้ยครับตัวเมียนี่ผมอยากได้เปลี่ยนผ้าใบอยู่ดอกพี่น้อง แข็ง แข็งเหนียวตึกเลยโอ้ยมันมันมันสภาพแบบมันหนาเกิน เออสิไปสิโทษถามมึงนะ โอ้ยโอ้ดอกมันไหล เออ สีครับมึง น็อตรอหายไปหนึ่งละ น้ำมัน น้ำมันเรียนมาลอยก็รัว หมดไปน้อยหนึ่งละ <laughs> ยางหนา ยางหนาอย่าเคาะด้วยพี่น้อง <laughs> ขัดหัวมันก็สีหูอยู่ ใกล้หมดสภาพแล้ว มันรถล้อครับ รถกระจกงามงามใหญ่ๆหัวบักใหญ่เลยพี่น้อง เป็นได ของแท้ครับ ถึงรางวัลที่หนึ่งก็ซื้อว่าได้ครับ ใบเดียวซื้อเทียเดียวหมดเลยนี่หมดรางวัลที่หนึ่ง <laughs> เพราะมันห้าล้านหกล้านกูสิ อ่ะเขาขี่ตัวแรงเขานี่ก็ได้ดอก สองแสนกว่าบาทนี่ก็เอาละ <laughs> จอดเทียบราคาห้าหกล้าน คันละสองแสนกว่าบาทเขาก็แรงคือกัน <laughs> เออ เออค่าเที่ยวเท่ากันละวะ <laughs> เออ ผ่านเส้นนี้ก็ เริ่มไปแน่แล้วครับ นิดหน่อยนิดหน่อยได้อีกเยอะ เออยางยี่ห้อครับ เออ อาร์ หนึ่งเจ็ดห้าเยอะเออหนึ่งห้าเจ็ด เออคันยี่ห้อนี้มั่นใจครับเห็นลวดสองสั้นกะ ถือว่าไปได้อยู่ โอ้ผมอาบน้ำมาเมื่อกี้นี่เหี้ยแตกอีกแล้วพี่น้อง อืม ก็เช็คประมาณนี้ครับ นี่เขาก็เอาแม่เหล็กแม่เหล็กดูดดูดไว้ ระวังเนี่ยอุ้ย หนีบมือเลยมือแตกเลย ตัวลูกกับวิคูนี่ครับใกล้หมดแล้ว แต่ซ้ำนี่ก็หาได้อีกหลายอยู่ครับนี่ เห็นว่ายังสี่ก็หาเงินได้อีกหลายอยู่เห็นว่ากระเดย ว่าบาปผมหลายเนาะเห็นนะ <laughs> พอได้ขาบาทูอยู่ครับ ตัวนี้มันสั่นนะพี่น้องคอมัน ไอ้ตัวต่อลำโพงมันสั่นเวลาเลี้ยวมือนั่นไปเกาะ ไปลงเนิน ลงเนินแล้วเลี้ยวหักศอกแล้วโอ้ยของขาด ถือผ้าใบผมขาดหูจ้องปองเลย เห็นไหม หูจ้องปอง เซ็งเลยวัยรุ่นเซ็งเลย ขันบ่ต่อคอ ก็ต้องต่อลำโพงเอ้ยต่อคัสซีครับผมในใจผมอยากอยากต่อคัสซีออกมาให้มัน มันมาอยู่ท้ายพี่ละมันยังก็สิงาม อืม ต่อคัสซีออกมาอยู่ท้ายบัดนี้โอ้ยงามเป็นรถยาวงามอาดลาดเลย ตัวแรงเขา วันนี้เขาก็ มุ่งมาจุดหมายเขาก็อยู่อำนาจเจริญเนาะ อำนาจเจริญ ไปเรื่อยๆครับเนี่ยเก็บของ <laughs> ก็สะดวกสบายอยู่ครับพี่น้องเออ กองทางพุ่นก็มีเครื่องครัว ไว้ถะ ซื้ออยู่ซื้อกินเออเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน โอ้เพียด ตูดตะแลงเขากับพ่อมึงอยู่ได้ล่ะพี่น้อง อ่ามีหมูเลย หมูเด้อพี่น้องหมูหมู ช่วงนี้ผู้ใดหมูอยู่พ่ออยู่ข้างทางอะ โบกได้ครับเอื้อนได้ <laughs> แหนบข้างขวาขึ้นเอียงครับแต่บุ แหนบข้างขวาเอียง เป็นน้ำหยังบุ ขนาดเฮ็ดเราได้เลยพี่น้อง เฮ็ดเราดิ เออเอียงเอียงลมไปทางลมไปทางขวามันมันลม งามสวรรค์ตลอดเพิ่นนี่เลยคืองามแต่บุ ตัวแรงตัวแรง แซงทุกอย่าง มึงเอาเอาหูแล้วหูอีก บ่เป็นหยังเรียนได้คือเก่า <laughs> เดี๋ยวสิได้ซ่อมอยู่พี่น้อง มีเวลาก็ทำไปเรื่อยเรียนไปนำ พูดละของแท้ เห็นบ่ยางผม ได้อีกนาน <laughs> อันใดมันแหงก็ไว้ทางไหน <laughs> อากาศร้อนคักร้อนเนี่ย เราสำรวจรถเรียบร้อยเขาก็ แล่นต่อครับพี่น้อง อืม ไปจอดร้านแต่งรถดีวะฮึ บ่มีเงินวะ สิได้ใส่บันไดครับเนี่ยผมอันที่หลักๆเลยคือตอนนี้คือขาดบันได <laughs> บันไดเพื่อสิปีนขึ้นรถนี่พี่น้อง <laughs> ผมพกบันไดอันนั้นมาไว้พร้อมไว้แต่ยามมัดผ้าใบเป็นไดพี่น้องตึงเปี้ย <laughs> คุ้มผ้าใบนี่ตึงเปี้ย อืม ฮะเนาะประมาณนี้ครับพี่น้องก็สิ บ่มีหยังหลายครับประมาณนี้งานก็ ใส่แล้วก็ไปประมาณนี้แหละครับ ก็ฝาก ฝากช่องน้ำเลยเด้อพี่น้องชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล เลยเด้อ ตอนนี้แม่บรรทุก สิบสี่ตัน สิบสี่ตัน สองร้อยครับที่ใส่อยู่ตอนนี้เนาะ แม่บรรทุกสิบสี่ตันสองร้อยลูกบรรทุกสิบห้าตันสามร้อยครับ น้ำหนักรวมบรรทุกก็คือผมใส่เนื้อได้ ยี่สิบเก้าตันห้าร้อยครับ เผื่อคนเรียบร้อยครับ อืม กะลูกก็ยังขายคือเก่าเด้อครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็มาเมืองเอา เออหรือว่าพ่ออยู่ห่างทางอยากได้ลากเอาเลยก็ได้ว่าได้ว่า <laughs> แต่คอยคอยผมลงของก่อน <laughs> ลากเอาเลยจ่ายเงินละลากเอาไปก่อนเลยก็บ่ได้ว่า <laughs> นี่ อืมเขาก็ แต่ยังผู้ใดสนใจก็ขายคือเก่าเด้อพี่น้องลูกบ่ดำครับแต่มันเป็นคัสซีดำ อ่าเป็นแบบบ่ดำกะ แสนแปดครับพี่น้องมาคุยต่อรองกันเอาครับมันเป็น ลูกสามมิตรครับสามมิตรสามมิตร ปีหยังบูผมก็ลืมมึง พร้อมโอนครับพร้อมโอน ตัวลูกเนาะพร้อมโอนเลย หรือว่าสิแม่ลูกกะมาเมืองเอามาบอกกันเอา <laughs> เออแต่แม่นี่ความยาว ความยาวกับบาลูกอยู่หกเมตรครับเออแม่ยาวอยู่หกเมตรห้าสิบ หกเมตรหกสิบปุ่นละ ยาวเวียดเลย อืม ประมาณนี้ครับ ครับ เออ ตัวแรงครับตัวแรงสองหกศูนย์ หก เอช เค หนึ่งปั๊มสายสองหกศูนย์ครับ คาดสิบเจ็ดนิ้ว เกียร์เป็นหกเกียร์เดินหน้า เกียร์เกียร์ไงครับ เกียร์มิตซูเกียร์ไง ช่วงล่างเป็นของฮีโน่ แซด เอ็ม เบรกแห้ง เบรกแห้งแล้วพี่น้องเบรกแห้ง เบรกแห้งครับ แซด เอ็ม เบรกแห้งครับ เออ เบิ่งเอาพี่น้องเออ ไอ้เบรกนี่ไม่ต้องห่วง เบรกอยู่ดีครับ ขันบอลไปเป็นรอย <laughs> อ่ะคลิปนี้ว่ามีอย่างไรพี่น้องย่านพี่น้องเบื่อ มันสิยาวเกินไป กะฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามกับชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ในเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้ก็ อ่ะ บ่มีอย่างไรพี่น้อง เออนี่ หามึงครับ ประมาณนี้นี่ครับซื้อช่องชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนำ อ่าก็มีซื้อทุกทุกแพลตฟอร์มนะครับซื้อนี่ซื้อเดียวอ่ะ ก็จากทีมจากใจทีมงานอ้วนอัวครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับอ่า ทีมงานอ้วนอัวไปได้ทุกที่ครับ คลิปนี้กับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ